นิทานเรื่องลมกับพระอาทิตย์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว วันที่อากาศแจ่มใสท้องฟ้าปลอดโปร่ง พระอาทิตย์ออกมาส่องแสงเจิดจ้าอย่างที่เคยเป็น เจ้าลมเพื่อนเก่าได้ผ่านมาเห็นก็เลยหยุดแวะทักทาย เป็นอย่างไรบ้างพระอาทิตย์มิตรแห่งเรา ไม่เจอกันเสียนาน สบายดีหรือเปล่า เจ้าลมตะโกนทักทายสหายเก่าสุดเสียง พระอาทิตย์ก็ตอบรับอย่างดีใจ เพราะไม่เจอเจ้าลมมาเนิ่นนาน ขณะนั้นเองก็มีชายหนุ่มนักเดินทาง สวมเสื้อคลุมกำลังเดินเตร็ดเตร่อยู่ เจ้าลมเห็นอย่างนั้นก็นึกสนุก พูดท้าทายบางสิ่งออกมา พระอาทิตย์สหายรัก เรามาแข่งขันวัดความแข็งแกร่งกันสักหน่อยไหม ลมกล่าวชักชวน ได้สิ แข่งอะไรดีเล่า พระอาทิตย์ตอบกลับแบบไม่คิดอะไร ด้านเจ้าลมก็ชี้ไปยังหนุ่มนักเดินทางคนนั้นพร้อมกล่าวว่า ง่ายมากเลย ทำยังไงก็ได้ ให้เสื้อคลุมของพ่อหนุ่มคนนั้นหลุดออกมาจากตัว ใครทำสำเร็จถือเป็นผู้ชนะ และแข็งแกร่งที่สุด พระอาทิตย์พยักหน้าตอบรับ ลมเห็นว่าสหายรักรับคำท้า จึงไปหาหนุ่มนักเดินทาง ฉันขอเริ่มก่อนเลยนะ เจ้าลมใช้กำลังทั้งหมดรวบรวมมาเป็นพายุขนาดย่อม หวังทำให้เสื้อคลุมตัวนั้นปลิดปลิว แต่หนุ่มนักเดินทางก็ไม่หวั่นไหว แถมยังจับเสื้อคลุมเอาไว้แน่น ลมเห็นอย่างนั้นก็ยิ่งใช้แรงบีบบังคับให้มากยิ่งขึ้น จนหนุ่มคนนั้นแทบไม่มีแรงก้าวเดิน ทำไมวันนี้ลมถึงได้มีความโหดร้ายกับฉันนักนะ หนุ่มนักเดินทางบ่นอย่างท้อใจ แล้วดึงเสื้อคลุมตัวไว้แน่นกว่าเดิม เจ้าลมจึงรวบรวมพลังอีกครั้ง พร้อมกับเป่าไปยังเจ้าหนุ่มคนนั้น ถึงกับเดินเซเกือบล้ม พอเถอะหนาเจ้าลมเอ๋ย ขอเราลองแข่งบ้างเถิด พระอาทิตย์กล่าวกับเจ้าลม ด้วยแรงที่ใกล้จะหมด ลมจึงยอมให้พระอาทิตย์มาแข่งต่อ คราวนี้อากาศแจ่มใสไร้พายุใดๆมาก่อกวน หนุ่มนักเดินทางเลยเดินต่อจนใกล้จะถึงแนวป่า ด้านพระอาทิตย์เองก็เริ่มแผนการอย่างแยบยล เขาค่อยๆเปล่งแสงออกมาทีละนิดทีละนิด จนหนุ่มคนนั้นเริ่มรู้สึกอุ่นขึ้นอุ่นขึ้น จากความอบอุ่นกลายเป็นความร้อน พอเจอแนวต้นไม้เงียบสงบ หนุ่มนักเดินทางเลยเลือกที่จะเข้าไปนั่งพัก พร้อมถอดเสื้อคลุมวางไว้ข้างกายอย่างสบายใจ ความอ่อนโยนของเธอเหนือกว่าพละกำลังที่ฉันมีจริงๆ ลมกล่าวชื่นชมในสิ่งที่พระอาทิตย์ทำลงไป ไว้มีโอกาสหน้า เราจะแวะมาหาใหม่นะพระอาทิตย์เพื่อนรัก ทั้งคู่จึงยิ้มร่ำลากันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้กำลังและความรุนแรงแข่งขันกัน ไม่ได้ทำให้เราได้ในสิ่งที่ต้องการเสมอไป บางครั้งอาจจะต้องสูญเสียสิ่งเหล่านั้น เพราะการกระทำอันก้าวร้าวของเราก็เป็นได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนความรุนแรงมาเป็นความอ่อนโยนและมีเมตตา ไม่ว่าจะทำอะไรย่อมได้ผลสำเร็จตอบแทนอย่างที่หวังแน่นอน